สวัสดีค่ะ วันนี้ KruMei จะมาสอนนะคะ วิธีดูดเสียงคลิปนะคะออกไปนะคะ อาจจะอยากเปลี่ยนเพลงในคลิปนั้นๆนะคะ ให้เหมือนเป็นคลิปใหม่นะคะ วิธีการ KruMei ใช้แอปนี้เลยค่ะ Inshot นะคะ แอปนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ปิดโฆษณาเนาะ กด New นะคะตรงนี้เลย บวกนะคะ แล้วก็ไปเลือกคลิปที่เราจะดูดเสียงออกนะคะ ทุกคน KruMei ยกตัวอย่างคลิปนี้นะคะ เลือกไปเลย หลังจากนั้นนะ ทุกคนจะเห็นว่าคลิปเขาเนี่ยจะปรับพื้นหลังของเรานะคะ ผ้าใบให้เป็นแนว 4:3 KruMei จะปรับให้เขาเป็นแบบเดิมนะคะ แบบที่ no frame นะคะ มายังไงให้เป็นอย่างนั้นก่อนเนาะ กดที่ Canvas นะคะ ผ้าใบ แล้วก็ที่ no frame นะคะ คือไม่มีกรอบ แล้วก็กดถูกตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาดูดเสียงออกกันนะคะ ไปที่ volume ค่ะ แล้วกดทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหม extract audio ค่ะ กดไปเลย ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาวิดีโอเราเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะไม่มีเสียงอะไรเห็นไหมคะ แล้วเสียงก็จะออกมาเป็นอันนี้นะคะ ก็คือ extract 01 เรา delete ออกไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดถูกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิปเราจะเป็นคลิปที่ไม่มีเสียงแล้ว ทีนี้เราจะใส่เสียงเพลงทำยังไง เราก็ไปที่ Music ค่ะ เราก็ไปที่ Track ค่ะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกเสียงในนี้ได้ แต่ว่าทุกคนระวังด้วยนะว่าอาจจะมีลิขสิทธิ์ในโซเชียลมีเดียบางอันที่เราจะเอาไปลงนะคะ หรือ My Music ก็ได้ที่เรามีในเครื่องนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราจะใช้เพลงครูสีตา แบบนี้นะ ก็กด use เลย สมมุติว่าเราอยากให้เพลงของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เสียงร้องตรงนี้เลยนะคะ เราก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วเราก็กด split ค่ะ แล้วเราก็ลบส่วนหน้าออกค่ะ แล้วเราก็เลื่อนเขาไปข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ เลื่อนไป แล้วเราก็เลื่อนไปหน้าสุด แล้วเราก็ฟังดู หรือว่าอยากลึกกว่านี้
ขอบคุณขอ
ประมาณตรงนี้นะคะ สมมุตินะคะ split ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ลบแล้วเราก็เลื่อนเขาค่ะ กดค้างไว้ที่เพลงนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเขาแบบนี้ค่ะ เริ่มใหม่นะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ
แบบนี้เลย ง่ายๆเลยค่ะทุกคน
สิ่งที่ยิ่งใหญ่
หลังจากนั้นเราก็กด save นะคะ แล้วก็ save แล้วเราก็เลือกขนาดที่เราต้องการ แล้วเขาก็จะ export ออกไปเป็นวิดีโอเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ